แล้ววันนี้นะคะครูตูนก็จะมาสอนเด็กๆเขียนตัวตัวอะไรคะเด็กๆ ตัวลอลิงนั่นเองนะคะเด็กๆอ่าตัวแรกนะคะครูตูนก็ทำรอยปะไว้ให้เหมือนเดิมเลยนะคะ เด็กๆให้เด็กๆเริ่มม้วนหัวเหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะเริ่มม้วนหัวจากด้านในนะคะลอลิง ม้วนหัว ลากขึ้น ลากลงแล้วก็ลากขึ้นแบบนี้ โค้งบนแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเด็กๆเขียนถูกไหมคะ ต่อไปนะคะเด็กๆตัวที่สองนะคะคุณตูนก็จะทำรอยปะไว้ที่หัวแล้วก็ลากเส้นไว้ให้แบบนี้นะคะ ให้เด็กๆต่อเติมเส้นเอง เราก็มาเริ่มเขียนเลยนะคะลอลิงนะคะม้วนหัวจากด้านในค่ะ ม้วนหัวจากด้านใน โค้ง แล้วก็ลากขึ้น โค้งบน เรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ต่อไปนะคะตัวที่สามนะคะครูตูนก็จะทำรอยปะไว้ให้แค่หัวนะคะ ให้เด็กๆเขียนเองเลยนะคะ เรามาเริ่มม้วนหัวนะคะ ม้วนหัวจากด้านในแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้ง ลากขึ้น โค้งบนแบบนี้ค่ะ นี่เด็กๆทำได้กันไหมคะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะครูตูนก็จะทำรอยปะไว้ให้แค่ขีดแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆเริ่มม้วนหัวด้วยตัวเองนะคะ เราก็จะเริ่มม้วนหัวเลยนะคะ ม้วนหัวจากด้านในแบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็โค้ง ลากขึ้น โค้งบน เรียบร้อยแล้ว เด็กๆทำได้กันไหมคะ เขียนเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆวาดภาพนะคะ ให้ตรงกับตัวพยัญชนะไทยนะคะครูตูนก็วาดรูปลอลิงเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพกับพยัญชนะนะคะครูตูนก็เขียนตัวลอลิงกับซอเสือไว้ ตัวไหนคือตัวลอลิงคะเด็กๆนะครูตูนเจอแล้วนะคะ ตัวนี้นี่เองนะคะ นี่ เด็กๆทำได้กันไหมคะ เด็กๆคนไหนทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพส่งมาให้ครูตูนดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้พบกันแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ